สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วิวาทะเดือดกลางสภา สสรัฐบาล ฝ่ายค้าน ซัดนัว นักเรียนเลว vs นักการเมืองเลว ประเด็นเรื่องนักเรียนแต่งไปรเวทไปโรงเรียน แทนใส่เครื่องแบบนักเรียน ยังคงเป็นเรื่องโต้เถียงต่อเนื่องบนโลกโซเชียล ล่าสุด ประเด็นยกระดับสู่กระทู้ถาม ในระหว่างการประชุมรัฐสภาวันนี้โดยคนที่หยิบยกขึ้นมา คือนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ นายชัยวุฒิได้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเรื่องชุดนักเรียน ซึ่งทำให้มีการชุมนุมและเรียกร้องให้ต้องยกเลิกชุดนักเรียนว่า ตนภูมิใจที่ได้เห็นลูกใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนชุดนักเรียนไม่ได้ทำให้แค่มีความสุข ความภาคภูมิใจ แต่ยังมีประโยชน์เรื่องความปลอดภัย ให้รู้ว่านี่คือนักเรียน รวมไปถึงมีประโยชน์ เรื่องค่าใช้จ่าย และไม่สร้างความเหลื่อมล้ำ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ผู้ปกครองวิตกกันมาก ว่ากระทรวงศึกษาธิการจะไปรับเอาข้อเรียกร้องเหล่านี้ จึงขอสอบถามว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไป และนโยบายที่ท่านให้เงินไปซื้อชุดนักเรียนให้นักเรียน ท่านจะยังดำรงนโยบายนี้ไว้หรือไม่ นายณัฏฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า เรื่องนี้มีความเห็นที่แตกต่างกัน ตนก็เป็นคนในยุคของนายชัยวุฒิที่มีความภูมิใจในชุดนักเรียน แต่วันนี้โลกเปลี่ยนไป ความต้องการของทั้งนักเรียนและผู้ปกครองบางกลุ่มเปลี่ยนไปในเรื่องสิทธิเสรีภาพซึ่งเราก็ต้องรับฟัง ทั้งนี้ที่ผ่านมาตนได้พบปะกับกลุ่มนักเรียนเลว และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทั้งเรื่องทรงผม การแต่งกายและอื่นๆ คิดว่าการรับฟังความเห็นเป็นสิ่งที่ดี แต่อยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติแบบไหน เราจึงได้เอาข้อมูลต่างๆมาประมวล และตั้งคณะกรรมการ เพื่อศึกษาข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนดังกล่าว โดยในคณะกรรมการมีทั้งนักวิชาการและผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งคณะกรรมการได้ยกประเด็นขึ้นมา 5 ประเด็นหลักคือ 1. ทรงผมนักเรียน 2. เครื่องแต่งกายนักเรียน 3. การคุกคามนักเรียนและการละเมิด 4. กฎระเบียบที่ล้าหลัง และ 5. การแสดงออกในสถานศึกษา นายณัฏฐพลกล่าวว่าคณะกรรมการได้ตั้งคณะทำงานย่อยมาศึกษาใน 3 เรื่องหลังที่มีความสำคัญและต้องใช้เวลา อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการได้เชิญตัวแทนกลุ่มนักเรียนเลวมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ แต่ได้รับการตอบรับว่าไม่มา เนื่องจากไม่สามารถไลฟ์สดหรือถ่ายทอดการพูดคุยออกไปได้ ซึ่งก็ไม่เป็นไร เราจะต้องมีแนวทางใดแนวทางหนึ่งที่หาทางออกได้อย่างเหมาะสม แต่แน่นอนว่าทางออกคงไม่ถูกใจทุกคน เราอาจจะลองเทอมละครั้ง ซึ่งสถานศึกษาไม่ต้องแก้กฎหรือระเบียบของโรงเรียน โดยสามารถพิจารณาเรื่องการแต่งกายได้เลย แต่ขณะนี้ยังไม่มีสถานศึกษาใดทำเรื่องนี้เลย เนื่องจากมีรายละเอียดอีกมากที่ต้องศึกษา เช่น การใส่สายเดี่ยว และอื่นๆทั้งนี้เราไม่ได้ตัดสินใจทำ เพราะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งกดดัน และตนขอยืนยันว่าคณะกรรมการชุดนี้จะสามารถหาข้อสรุปเรื่องการแต่งกายนี้ได้ ภายในสิ้นเดือนนี้ แต่ผลออกมาไม่ตรงใจคนทุกกลุ่ม 100% แน่นอน จากนั้นนายชัยวุฒิถามต่อถึงปัญหาการคุกคามทางเพศนักเรียนในสถานศึกษา นายณัฏฐพลกล่าวว่าเรื่องนี้ตนไม่ได้นิ่งนอนใจ ตั้งแต่การตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา เราได้ถอนใบประกาศวิชาชีพของครูไป 16 ท่าน และอาจจะมีอีก รวมถึงเรื่องของยาเสพติดด้วย เราปล่อยไว้ไม่ได้ กระบวนการที่จะทำให้บุคคลเหล่านี้ออกจากกระทรวงศึกษาธิการ เราทำอยู่ และยังได้ทำเรื่องไปยังผบ.ตร.ว่า ถ้าไม่ให้ประกันได้จะดีมาก เพื่อไม่ให้บุคคลที่ถูกฟ้องร้องมาใช้อิทธิพลในการข่มขู่คุกคามผู้เสียหาย นายชัยวุฒิถามอีกว่าเชื่อหรือไม่ว่าการชุมนุมของนักเรียนเลวมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังมีพรรคการเมืองบางพรรคใช้นักเรียนเป็นเครื่องมือทำงานเป็นระบบส่งสมาชิกส่งคนเข้าไปล้างสมองเด็กพร้อมใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือหลังถูกยุบพรรคหัวหน้าพรรคพูดทันทีว่าถ้าไม่ให้ตัวเองสู้ในสภาก็ต้องไปต่อสู้บนท้องถนน ทำให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยประท้วงว่าเป็นการอภิปรายที่ใส่ร้ายเสียดสีไม่อยากให้เสียบรรยากาศดังนั้นขอให้ประธานพิจารณาให้ถอนคำพูดนายชวนจึงวินิจฉัยว่าไม่ต้องถอนแต่ขอเตือนให้ระมัดระวังหลีกเลี่ยงและอภิปรายอยู่ในประเด็นไม่พาดพิงทำให้นายธีรัจชัย พันธุมาศสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลประท้วงประธานว่าประธานต้องวางตัวเป็นกลางทำให้พรรคอนาคตใหม่เดิมและพรรคก้าวไกลในขณะนี้เสียหายทั้งที่การชุมนุมเป็นการชุมนุมที่สุจริตและอิสระโดยกลุ่มนักเรียนทั้งนี้ขอถามว่าท่านมีหลักฐานอะไรดังนั้นขอให้ท่านพิจารณาให้ถอนคำพูดนายชวนจึงวินิจฉัยซ้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องถอนแต่ขอย้ำให้ระวังและหลีกเลี่ยงการพาดพิงไปถึงพรรคการเมืองอื่น นายชัยวุฒิจึงกล่าวต่อว่า การที่ผ่านปล่อยให้นักการเมืองเลวๆไปชักใยอยู่เบื้องหลังนักการเมืองเลวทำให้บ้านเมืองได้รับผลกระทบทำให้นักเรียนโดนล้างสมองให้ชังชาตินายธีรัจชัยจึงลุกขึ้นประท้วงว่าเป็นการใส่ร้ายทั้งนี้ไม่มีใครชังชาติมีแต่ชังรัฐบาลที่มาจากรัฐประหารทำให้นายวีระกร คำประกอบสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐประท้วงนายธีรัจชัยว่าพูดกันเรื่องนักเรียนเลวอยู่แล้วเหตุใดมาโยงที่พรรคตนจากนั้นนายชัยวุฒิจึงถามรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการต่อว่าการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์จะมีอยู่หรือไม่เพราะนักเรียนต้องได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อให้เกิดความรักชาติไม่โดนล้างสมองและต้องไม่ปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้าไปล้างสมองนักเรียนในสถานศึกษาจนทำให้เด็กเกิดความคิดความเชื่อที่ผิดท่านจะสกัดกั้นกระบวนการของนักการเมืองเลวนี้ได้อย่างไร นายณัฏฐพลกล่าวว่านายชัยวุฒิถามคำถามที่อาจทำให้ตนโดนทัวร์ลงได้ทั้งนี้การเคลื่อนไหวเรื่องการแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียนต้องมีคนคิดที่ตนเสียใจคือคนที่คิดใจร้ายมากๆที่ทำให้เด็กนักเรียนต้องมายืนประจันหน้ากับผู้บริหารสถานศึกษาแต่เราก็สามารถบริหารจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีอย่างไรก็ตามตนเสียดายที่ผ่านมามีการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องดังนั้นจึงเน้นย้ำว่าต้องมีการสกรีนคนที่จะเข้าไปในโรงเรียนคงไม่สามารถสกัดกั้นได้ทั้งหมดแต่ตนพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้การศึกษาของนักเรียนมีครบถ้วนทุกด้านนอกจากนี้ตนมีหน้าที่ทำให้การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยมีมากขึ้น จากนั้นนายธีรัจชัยจึงลุกขึ้นชี้แจงกรณีที่นายชัยวุฒิพูดพาดพิงว่าการกล่าวหาว่าเป็นนักการเมืองเลวชังชาติล้างสมองเด็กเป็นการกล่าวหาอย่างร้ายแรงในหลายกรณีซึ่งเป็นการใส่ร้ายอย่างชัดเจนและไม่ควรนำมาพูดในห้องประชุมนี้โดยไม่มีหลักฐานทั้งนี้ขอเรียนว่าพรรคอนาคตใหม่เดิมและพรรคก้าวไกลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมและไม่ได้เอาข้อมูลเอาอะไรไปใส่หัวเด็กเพราะถ้าทำอย่างนั้นได้จริงเหตุใดเด็กไม่จำค่านิยม 12 ประการที่รัฐพยายามฝังให้เด็กความคิดต้องอาศัยความศรัทธาและความเชื่อเป็นหลักต้องอยู่บนข้อเท็จจริงเหตุผลและอยู่บนหลักประชาธิปไตยวันนี้ข้อมูลความรู้หาได้มากขึ้นในอินเทอร์เน็ตเขามีความรู้มากกว่าเดิมและสามารถวิพากษ์วิจารณ์สังคมได้ด้วยตัวเองซึ่งนักการเมืองเลวนักการเมืองซื้อเสียงมาด้วยกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมซื้อตัวขายตัวสส นายวีระกรจึงประท้วงอีกว่านี่เราอยู่ในวาระใดไม่ทราบเราต้องชี้แจงในส่วนที่ถูกพาดพิงเท่านั้นซึ่งนายชวนวินิจฉัยว่าเรื่องนักการเมืองเลวอยู่ในส่วนที่ถูกพาดพิงนายธีรัจชัยจึงกล่าวต่อว่าคนที่มาด้วยประชาธิปไตยแต่ถูกใส่ร้ายว่าชังชาตินั้นไม่ใช่ตนอยากให้ประชาชนตระหนักถึงรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารและไม่ควรใส่ร้ายนักการเมืองที่มาโดยสุจริต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ